ฝากเตือนนะครับลูกค้าทุกท่านที่เป็น FC หมูออโต้หรือทุกคนก็แล้วแต่นะครับที่เห็นคลิปนี้ถ้าไม่มีเครดิตอย่าส่งบัตรประชาชนให้ใครเช็คโดยเด็ดขาดนะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรแต่จะมาเตือนนะครับเขาเรียกว่าส่งสัญญาณการเตือนสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับสิ่งที่ผมอยากจะเตือนกับกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีเครดิตอะไรคือไม่มีเครดิตก็คือกลุ่มลูกค้าที่ไม่เคยผ่อนสินเชื่ออะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รถมอเตอร์ไซค์บัตรเครดิตกดเงินสดทุกอย่างสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครดิตอยู่ในบูโรถ้าลูกค้าท่านใดไม่เคยทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้สิ่งที่ผมอยากเตือนคืออย่าเช็คเครดิตซี้ซั้วโดยเด็ดขาดนะครับถ้าท่านยังไม่ตัดสินใจซื้อรถจากที่ใดที่หนึ่งโดยแน่นอนแล้วยังไม่ได้เห็นรถยังไม่ได้มั่นใจรถอย่าส่งบัตรประชาชนให้เซลล์เอาไปเช็คนะครับมันจะติดคำว่าแท็กซิ่งซึ่งทุกวันนี้เราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆมากติดแท็กซิ่งมันมีผลมากๆเกี่ยวกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่ไม่มีเครดิตนะครับสิ่งสำคัญเลยที่อยากจะเตือนคือถ้ายังไม่มั่นใจเรื่องรถไม่ต้องส่งบัตรประชาชนให้เขาเช็คนะครับไม่ว่าเขาจะหว่านล้อมอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับเรามั่นใจตัวเราครับว่าเราไม่มีเครดิตเพราะฉะนั้นรู้เลยว่าเราเป็นกลุ่มลูกค้า N0 ไม่มีเครดิตเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อรถแต่ละอย่างแต่ละคันอย่าเช็คซี้ซั้ว 2 ทุกท่านมีโทรศัพท์อยู่ในมือในกลุ่มที่มันส่งลิงก์มาในการสมัครสินเชื่อต่างๆนะครับอย่าเข้าไปกดซี้ซั้วเพราะการกดเข้าเช็คดูแต่ละครั้งมันเป็นการเช็คเครดิตของท่านแล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นติดแท็กซิ่งลูกค้าจะยังไม่สามารถทำสินเชื่อรถยนต์ได้เลยนะครับสมมติท่านติดมา1ครั้งท่านต้องรออีก6เดือนในการทำให้ระบบมันล้างแต่ถ้าท่านไปเช็คในเรื่องของสินเชื่อที่เป็นลิสซิ่งเนี่ยบอกได้เลยท่านต้องรออีก1ปีท่านถึงจะทำเรื่องในการกู้เช่าซื้อรถยนต์ได้นะครับเพราะงั้นฝากเตือนนะครับลูกค้าทุกท่านที่เป็น FC หมูออโต้หรือทุกคนก็แล้วแต่นะครับที่เห็นคลิปนี้ถ้าไม่มีเครดิตอย่าส่งบัตรประชาชนให้ใครเช็คโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ